มือเย็นจังออกมาจากตู้เย็นเลย
แล้วชื่อจันเตรีย
ชื่อนี้เฮียชอบ
ไปให้หลวงตาช่วย
ช่วยทีผีหลอก
จะทำหนังให้ถูกใจคนกัมพูชาก็ต้องมีครบทั้งผีทั้งความฮาค่ะ นี่เป็นภาพยนตร์ร่วมทุนสร้างไทยกัมพูชาเรื่องล่าสุดจันเตรีย หนังแนวสยองขวัญคอมเมดี้ของผู้กำกับปอวิโบนิตที่ได้ผู้ร่วมลงทุนฝั่งไทยอารมณ์ดีสตูดิโอเจ้าเดิมครั้งเคยร่วมงานในภาพยนตร์สไบ้ค์กงคนหนังเหนียวเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ใช้ทุนสร้างกว่า สิบ ล้านบาท วางแผนฉายทั้งในไทยและกัมพูชา ใช้กลยุทธ์ดึงนักแสดงระดับแม่เหล็กของกัมพูชามาร่วมแสดง อย่างโตต้าที่แฟนหนังในกัมพูชาและสื่อไทย บอกว่าหน้าหวานไม่แพ้ยาย่าอุรัสยาของบ้านเรา นักแสดงสาววัย ยี่สิบสาม ปีเป็นที่จับตามองอย่างมาก เพราะกวาดบทนางเอกทั้งภาพยนตร์และละครในกัมพูชามาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เรื่อง ติดอันดับดาวรุ่งด้วยยอดนิยมที่มีผู้ติดตามใน ไอ จี เกือบ สองแสน คน
ឥឡូវនេះតាំងពីមកសម្ភាសហ្នឹងគឺមានបណ្ដាញសារព័ត៌មាននៅក្នុងប្រទេសថៃពីច្រើនគាត់និយាយថានាងខ្ញុំមានមានមុខមាត់ស្រដៀងនឹងយ៉ាយ៉ាមែនតើ ហើយ
โตต้านักแสดงสาวดาวรุ่งจากกัมพูชาบอกว่าดีใจที่สื่อมวลชนไทยให้ความสนใจเธอทั้งฉายาที่บอกว่าหน้าตาคล้ายคลึงกับนักแสดงไทยรวมถึงผลงานการแสดง
ខាង គាត់ក៏បាន សូ រូបថត របស់ កញ្ញាយ៉ា យ៉ានេះខ្ញុំ មើលដែរ ហ្នឹងហើយ តែនេះខ្ញុំ សប្បាយចិត្ត នៅពេល ដែល
แม้ก่อนหน้านี้เธอเคยมาถ่ายทำโฆษณาในประเทศไทยเกือบ สิบ ครั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มาในฐานะนักแสดงหนังร่วมทุนสร้าง หวังว่านี่จะเป็นโอกาสของนักแสดงกัมพูชา และอยากให้ผู้ชมได้ดูหนังจากเพื่อนบ้านอาเซียนค่ะ งานโปรดักชันที่ได้คุณภาพของทีมงานจากไทย เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้กำกับและสตูดิโอกัมพูชาสนใจร่วมทุน อย่างจันเตรียได้สตูดิโอไทยสนับสนุนด้าน post production ทำสีเสียงและ ซี จี ซึ่งนอกจากได้งานคุณภาพแล้ว ทีมงานกัมพูชายังหวังต่อยอดประสบการณ์จากการร่วมงาน สร้างกระแสให้ผู้ชมในบ้านเกิด หันมาดูภาพยนตร์จากผู้ผลิตกัมพูชามากขึ้น และวางก้าวใหญ่ผลักดันหนังในบ้านไปสู่ตลาดอาเซียน
มีใครบ้างจะไม่กลัวผี
ហើយការងាររបស់យើងនេះឥឡូវនេះយើងបានលក់ខ្សែភាពយន្តយើងចេញទៅក្រៅច្រើនប្រទេស
ปอวิโบนีตผู้กำกับภาพยนตร์ชาวกัมพูชา
នេះជា គំរូមួយដ៏ ល្អ សម្រាប់ឲ្យ ផលិតករ ស្រុកខ្មែរ
บอกว่าปัจจุบันผู้กำกับในกัมพูชามีความพยายามพัฒนาคุณภาพหนังมากขึ้น
គាត់ ចាប់ផ្ដើម ធ្វើតាម ហើយយើង សង្ឃឹមថា នៅពេល អនាគត
อย่างเขาเองก็ใช้ระบบการถ่ายทำที่มีความละเอียดสี่จุดห้าเคขณะที่หนังกัมพูชาส่วนใหญ่ละเอียดเพียง
នឹងមាន ខ្សែភាពយន្ត ថៃ ច្រើនទៀត ដែល មិនមែន ផលិត ចេញពី
สองเค
ផលិតកម្ម របស់ខ្ញុំទេ ប៉ុន្តែ ក៏អាច
ส่วนเนื้อหาของภาพยนตร์ก็หวังจับจุดคนดูด้วยการผสมผสานหนังตลก
មាន គុណភាព ចូល នៅក្នុង តំបន់ អាស៊ីដូច
หนังรักและหนังผีให้ถูกใจคนหลายกลุ่ม
ធំ បួនចុច ប្រាំ K មានន័យថា
เพียงแต่ว่าถ้าเราไปร่วมมือกับเขาได้ เราก็จะเหมือนเป็นพี่เลี้ยงได้ส่วนดีของเขามา แล้วก็เอาส่วนดีของเราผสมเข้าไป แต่คนจะรับได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะ ก็คือต้องต้องทำแล้วคนไทยดูได้ นานาชาติดูได้ อื เพราะถ้าทำแล้ว คนไทยไม่ดูไปดูแต่กัมพูชาก็ติดลบอีก box office มันน้อยกว่ามันน้อยน้อยกว่าการทุนมันใหญ่แต่ว่าไปฉายแล้วได้เงินน้อยมันก็ไม่ work แต่เราก็มองหลาย ๆ ประเทศ เรามองทำแล้วต้องถูกคอมาเลต้องถูกคออินโด ซึ่งพวกนี้เน้นเลยผี แล้วผีโหดด้วยผีซาดิส
ไม่เพียงฉายในกัมพูชาและไทย แต่ภาพยนตร์เรื่องจันเตรียมีแผนเปิดตลาดทั้งในมาเลเซีย อินโดนีเซียและเมียนมา ทั้งยังมีความพยายามจากกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาที่อยากผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศ เบื้องต้นอยู่ในระหว่างการติดต่อเพื่อขอการสนับสนุนการทำหนังจากไทยค่ะ